เฮ้ สวัสดีฮะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับ Minecraft นะครับผมในศึกสังเวียนเดือดเช่นเคยนะครับทุกคนนะ ก็คอนเทนต์นี้ผมก็อยากจะลองว่าเอา monster 2 ตัวมาสู้กันดูนะฮะ ก็ฝั่งนี้ก็จะมีแบบโกเลมเทพเจ้านะฮะทุกคนเป็นโกเลมแร่สีรุ้งอย่างเท่เลยนะฮะทุกคน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นปรสิตตัวยักษ์เลยนะฮะทุกคนดูดิ เหมือนว่าจะเป็นบอสปรสิตด้วยเหมือนแบบว่าจะสู้ยากมากๆเลยนะฮะทุกคน มาดูกันดีกว่าว่า 2 ตัวนี้นะฮะถ้าสู้กันใครจะชนะนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองจากโกเลม1ตัวแล้วก็ปรสิต1ตัวทำไมมันอยู่ห่างกันจังวะเนี่ยมันจะสู้กันได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองดูแล้วกัน <laughs> อันนี้ผมไม่รู้อ่ะต้องลองดูก่อนแล้วกันนะว่ามันจะสู้กันได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองเอา1ตัว vs 1ตัวก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนนะน่าจะ work โอ้โหอยู่คนละฟากกันเลยให้ตายเถอะโอเคเดี๋ยวผมต้องฆ่าตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะโอเค แล้วเราก็เอามาเสกไว้ใกล้โกเลมนะฮะทุกคนมันจะได้สู้กันนะเป็นไงเป็นไงสู้ยังสู้ดิเอาแล้วโอ้โหเฮ้ทุกคนก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับมีใครอยากจะได้ Robux หรือเปล่าหรือว่าเพชร Free Fire หรือว่าคูปอง RoV นี่แอป Gamingo เขาแจกอยู่ด้วยตอนนี้กติกาง่ายๆเพียงแค่ทำตามกติกา ทุกคนก็สามารถรับได้แน่นอน แต่ก่อนจะรู้ว่าทำไงเราไปดูกันดีกว่าว่าแอป Gamingo มีอะไรนะฮะเฮ้มีใครอยากจะหาเพื่อนใหม่เล่นเกมหรือเปล่า มีทั้ง Free Fire RoV Roblox Mobile Legends PUBG แล้วก็ Minecraft ใครที่จะหาเพื่อนนี่ผมแนะนำเลย Gamingo เข้ามาเล่นแล้วเราสามารถหาเพื่อนหาแฟน หรือว่าหาคนคุยได้นะฮะทุกคน ฟังก์ชันแรกจับคู่แบบเร็ว เรามีหลายเกมมากๆเลย Free Fire RoV Roblox Mobile Legends แล้วก็ PUBG แล้วก็ Minecraft นะฮะ เราสามารถเลือกโหมดได้เด้แล้วก็กดยืนยันไปเลยนะครับทุกคน จับคู่แป๊บเดียวเพียงแค่ 5 วินาทีเราก็เจอห้องแล้ว เฮ้หวัดดีพวกนาย ผมอยากจะเล่น Minecraft อะเล่นด้วยกันเปล่า ฟังก์ชันถัดมาเร่งความเร็วเกม ใครที่อยากให้เกมของคุณลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดก็สามารถกดไปที่เร่งความเร็วเกมได้เลย เท่านี้เกมของเราก็จะสามารถเล่นได้ลื่นขึ้นมากแล้ว และก็นี่เลยกิจกรรมของ Gaming Go นะครับ เพียงแค่เข้าไปตรงนี้ เข้าสู่ระบบ แล้วดูวิดีโอสั้นเพียงเล็กน้อย แล้วก็ทำกิจกรรมพวกนี้ได้เลยนะฮะ แล้วคุณก็จะสามารถแลกของขวัญได้เลยดูสิ สามารถแลกเพชร Free Fire ได้แลกคูปอง RoV ได้ Robux ก็ได้นะฮะทุกคน แล้วก็ของขวัญต่างๆ ตามนี้เลย นี่ส่วนใครที่อยากดาวน์โหลดก็พิมพ์ตามนี้ได้เลย Gaming Go กดติดตั้งไปเลย ถ้าใครหาไม่เจอเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์โหลดมาที่ข้างล่างนะ ส่วนใครที่กำลังใช้อยู่แล้วถูกใจมากๆ ก็อย่าลืมให้ 5 ดาวเขาด้วยนะ เล่นเกมก็ลื่น ส่วนของรางวัลก็ยังได้ ก็อย่าลืมชวนเพื่อนมาโหลดกันเยอะๆนะ เหมือนว่าโกเลมจะเป็นฝ่ายชนะนะฮะทุกคนนะ เหมือนว่าไอตัวเนี้ยแบบโหมันแบบจะสู้ไม่ได้เลยอะโอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองให้แบบโกเลม1ตัว vs ไอตัวนี้นะฮะปรสิตตัวยักษ์ตัวนี้นะฮะทุกคนประมาณสัก 5 ตัวแล้วกันน่าจะสู้ได้อยู่มั้งเออเอาวะเอาวะเอาวะโอเค ลองเสกดูดิอ่ะลองเสกดูโกเลมจะสู้ได้หรือเปล่านะทุกคนลองดูโอ้ยดูดิโอ้โหลุมกระเทือบลุมกระเทือบโอ้โหโกเลมจัดการได้หมดเลยทุกคนดูดิเฮ้ยไอ้โกงเกินไปหรือเปล่าวะนายโกงเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ผมรู้สึกว่าแบบเราเอาแบบตัวที่มันแบบไม่สมควรจะมาสู้กัน <laughs> เอามาสู้กันอะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะลองเสกเยอะเลยแล้วกันนี่มาลองดูลองดูเอา โอเค ก็ประมาณกี่ตัวอันนี้ผมไม่รู้เราจะลองเสกโกเลม1ตัวแล้วกันตอนนี้มีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ตัวนะฮะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า10ตัวนี้จะสู้โกเลม1ตัวได้หรือเปล่านะฮะทุกคนไปเลยลองดูเฮ้ยเอาแล้วว่ะหนีสันเข้าไปสันเข้าไปโอ้โหเอาแล้วว่ะไอ้โอ้โหหายทีละตัวหายทีละตัวโอ้โกเลมเป็นฝ่ายชนะนะฮะทุกคน10ตัวก็ยังเอาไม่อยู่อ่ะโอ้โหผมรู้สึกว่าโกเลมจะเก่งมากๆเลยฮะทุกคนเพราะว่าแบบมันยิงแบบเขาเรียกอะไรมันทุบทีแบบเป็นหมู่คณะเลยอ่ะแบบทุบทีแบบโอ้โหตายกระจายทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองดูสนามนี้แล้วกันนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะเสกตัวนี้สักประมาณ100ตัวแล้วก็ลองสู้กับโกเลมสักประมาณ3ตัวแล้วกันทุกคนเนาะจะมาลองดูว่ามันจะสามารถสู้กันได้หรือเปล่านะฮะทุกคนทุกคนแก้หน่อยนะแก้หน่อย จริงๆแล้วผมจะเสกแค่50ตัวพอนะฮะทุกคนนะเพราะว่าถ้า100ตัวมันจะเยอะเกินไปไง50ตัวพอละ50ตัวปะทะ3ตัวมาดูกันว่าใครจะชนะนะฮะทุกคนมาดูกันดีกว่าเดี๋ยวผมเสกแป๊บนึงโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เสกมา50ตัวแล้วก็โกเลม3ตัวไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนมาดูกันดีกว่าว่าเอเลี่ยนสัตว์ประหลาดตัวนี้จะสามารถสู้กับโกเลมได้หรือเปล่านะฮะทุกคนนะ ทุกคนสามารถเชียร์ได้นะฮะแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคนโอเคมาลองดูว่ามันจะสามารถสู้กันได้หรือเปล่านะทุกคนนะศูนย์ไปเลยลองดูโอ้โหแบบโถมกันเข้ามาโถมกันเข้ามายังไงโอ้เอาแล้วโอ้โหตัวนี้มันโดดได้แค่อยากโหดเอาแล้วว่าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเหมือนว่าโกเลมจะสู้ไม่ได้เหรอเคเหมือนว่าโกเลมจะสู้ไม่ได้นะทุกคนเหลือกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14เหลือ14ตัวนะฮะตอนนี้โอ้โหก็ถือว่าเหลือเยอะใช้ได้ทุกคนเดี๋ยวเราต้องเสกโกเลม มาฆ่ามันสัก2ตัวก่อนละกันทุกคนไปลองดูไอ้สักตัวหนึ่งน่าจะฆ่าหมดอยู่มั้งคิดว่านะได้ปะได้ปะไม่ได้เหรอโอเคอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันโอ้โห ทุบเลยทุบเลยโอเคเดี๋ยวตัวพวกนี้เดี๋ยวผมจะต้องฆ่าพวกมันก่อนละกันนะทุกคนนะโอ้โหเหมือนว่าโกเลมจะไม่สามารถจะสู้ได้นะฮะทุกคน50ต่อ3นะฮะทุกคนนะแสดงว่าประมาณสัก5ตัวต่อ50ก็น่าจะ work อยู่มั้งอันนี้ผมไม่รู้อะลองดูแล้วกันอันนี้ผมจะลองเสกสักประมาณโกเลม10ตัวแล้วก็ สัก10ตัวพอไปเนี่ย <laughs> สักประมาณ20ตัวแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเสกโกเลมตรงนี้20ตัวนะฮะแล้วก็ไอเอเลี่ยนตัวนี้ประมาณ500ตัวแล้วกันทุกคนน่าจะพอป่ะพอแบบสู้ไหวอยู่มั้ง ฝั่งนี้20ฝั่งนี้ก็500ตัวนะทุกคนมาดูกันดีกว่าว่าฝั่งไหนจะชนะนะฮะทุกคนนะเอาฝั่งนี้สัก25แล้วกันผมกลัวโกเลมมันจะสู้ไม่ได้เลยอ่ะเอาสักฝั่งนี้500นะทุกคนส่วนฝั่งนี้เป็น25นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าฝั่งไหนจะชนะนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองดู โอ้เราต้องเสกนานเลยทุกคนน่าจะเสกยับยับอ่ะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็เสกฝั่งนี้25ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนโกเลมจะมีอยู่ประมาณ25ตัวนะฮะส่วนฝั่งนี้โอ้โหปรสิตจะมีแบบเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน ผมอาจจะไม่ถึงไม่รู้ว่าถึง500ตัวหรือเปล่าแต่ผมว่ามันเยอะมากๆจนผมแหลกมากๆเลยนะฮะทุกคน มันแหลกแบบสุดๆนะทุกคนโอ้โหโคตรเยอะเลยทุกคนแบบโอ้โหสายระยงระยางเยอะมากๆเลยดูดิโอ้ยผมว่าน่าจะถึง500ตัวอยู่มั้งเพราะว่าคือแบบผมก็เสกมั่วๆไปนะครับไม่ได้นับนะก็แบบลองเสกมั่วๆดูก็นับเป็นวินาทีดูก็น่าจะถึง500เผลอๆน่าจะเลย500ด้วยซ้ำบางทีนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าโกเลมจะสามารถสู้เขาได้หรือเปล่านะฮะทุกคนโอ้โหไหวหรือเปล่าวะเนี่ยโกเลม <laughs> โกเลมมีแค่25เองอะไอ้ฝั่งนี้ไม่ต้อง500ตัวโอ้โหมันจะสู้กันไหวหรือเปล่านะครับทุกคนนะโอ้ยเราจะใช้มวยถูกคู่หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาลองดูแล้วกันนะทุกคนนี่โอ้โห ดูดิยังไกลเลยนะครับทุกคนคือบอกได้เลยว่า map เราไกลมากๆเลยเห็นปะคือแบบโอ้โห map นี้ <laughs> แบบนี้แบบจากนู่นยาวถึงนี่เลยนะทุกคนโอ้โหอย่างกว้างเลยนะครับทุกคนก็คือตอนแรกผมจะสร้างแค่เห็นปะแค่ตรงเล็กๆแค่นี้นะฮะทุกคนนะคือแบบผมก็รู้สึกว่าการสู้กันมันน้อยเกินไปใช่ปะผมก็เลยแบบขยายใหญ่มาแบบประมาณนี้เลยนะครับทุกคนผมก็เลยรู้สึกว่ามันก็ยังเล็กอยู่นะผมก็เลยสร้างแบบนี้เลยนะฮะทุกคนคือถ้าเราสร้างแบบกว้างๆใหญ่ๆเลยมันจะสู้กันไม่ได้นะทุกคนมันจะไม่วิ่งหากันนะเราก็เลยต้องสร้างแบบใกล้ๆกันแบบนี้นะฮะทุกคนปะเดี๋ยวเราจะมาลองกันดีกว่าว่าโกเลมเทพเจ้ากับปรสิตเอเลี่ยนตัวนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะนะฮะทุกคนมาดูกันดีกว่านะทุกคนกดไปเลยศูนย์โอ้โหเอาแล้วโอ้โหสงครามโลกโอ้โหสงครามโลกแล้วทุกคนโอ้โหแบบเป็นฝั่งเป็นฝ่ายเดี๋ยวทำไมเดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวเหมือนโกเลมจะชนะว่ะฝั่งนี้โกเลมจะชนะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โหเฮ้ยทุกคนดูดิเหมือนโกเลมจะเป็นฝ่ายชนะว่ะทุกคนต่อจะไม่หมดจะไม่หมดโอ้โหเดี๋ยวโอ้โห โอ้โหเหมือนโกเลมจะเป็นฝ่ายชนะนะฮะทุกคนดูดิอุ้ยโกเลม25ตัวเหลือหลายตัวมากๆเลยเดี๋ยวผมนับก่อนละกันเหลือ17ตัวนะฮะทุกคนตอนนี้โกเลมเหลือ17ตัวแสดงว่าตัวที่ตายไปก็มีประมาณกี่ตัววะเนี่ย17ตัว ประมาณ8ตัวนะที่ตายไปโอ้โหก็บอกได้เลยว่าปรสิตเอเลี่ยนก็ไม่สามารถสู้ได้นะทุกคนผมข้องใจมากเลยทำไมมันโหดจังวะโกเลมเนี่ย มันโหดจังวะเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองตัวอื่นดูดิ อย่างเช่นตัวเนี้ยตัวนี้ตัวอะไรอ่ะลองดูดิโอ้ยอ๋ออันนี้เป็นแบบนี่ที่ว่าจากไอตัวอะไรสักอย่างทุกคน นี่แหละ <laughs> โดนตบทีเดียวตาย โอเคเดี๋ยวเราจะลองเสกเรื่อยๆแล้วกันมานี่เราจะมาลองดูว่าฝั่งใครจะชนะดิข้ามมันเลยลูกพ่อเร็วๆสู้โกเลมมันสู้โกเลมมันเร็วโอ้โหเสกเรื่อยๆนะทุกคนนี่เราจะมาลองดูดีกว่าว่ามันจะนานขนาดไหนครับโกเลมเขาจะยืนได้นานขนาดไหนโอเคโอ้โหผมจะเสกเรื่อยๆจนกว่าโกเลมจะตายหมดโอ้โห คือแบบดูดิดูดิอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วลูกมันลูกพ่อลูกบอลลอย โกเลมตายโอ้ยโกเลมสู้มันโกเลมเข้ามาเลยโอ้ยดูดิโกเลมนี่บอกได้เลยว่าตบเรียงตัวนะทุกคนโอเคตรงนี้ก็ต้องฆ่าไปด้วยไม่ฆ่าไม่ได้มันงั้นมันแหลกนี่ฆ่าไปเลยฆ่าไปเลยดิโอ้โห อย่างเยอะดูดิโอ้โหเยอะมากๆเลยทุกคนแล้วก็เอาเดี๋ยวไปตรงนี้มันแบบไม่เดินไปไหนนี่วางโกเลมไปหนึ่งตัวนี่เพื่อจัดการมันเอายังไม่หมดอีกคือ เคยังไม่หมดอีกคือเอาโกเลมไปสู้มันลูกพ่อสู้มันสู้มันนี่โอเคเดี๋ยวผมจะเสกไปเรื่อยๆจนกว่าโกเลมจะตายแล้วกันนี่โอเคโอ้โหเพื่อที่แบบสนามเราอุ้ยมันยังเหลืออีกเหรอยิงยิงโอเคทุกคนตอนนี้ก็โกเลมก็น่าจะตายหมดละเดี๋ยวผมฆ่ามันก่อนละกันโอ้โหมันก็ตายไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะลองดูนะฮะว่ากี่ตัวต่อกี่ตัวมันถึงจะแบบสูสีกันนะทุกคนโอเคจึ๊บแล้วก็ปุ๊บนี่จึ๊บนี่โอเคเดี๋ยวเราจะกั้นสนามไว้ก่อนละกันแล้วก็เสกโกเลมมา1ตัวนะฮะทุกคนแล้วก็ไอตัวนี้ตอนนั้นเราจำได้ว่า10ตัวมันไม่สามารถสู้ได้ปะสักประมาณ8ตัวแล้วกัน4 5 6 7 8โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ามันจะสู้ได้หรือเปล่านะฮะทุกคนไปได้8ตัว8ตัวต่อโกเลม1ตัวนี่แหละโอ้โหยังสู้ได้อยู่ยังสู้ได้อยู่โอ้โหเดี๋ยวโกเลมโหดจังวะ โกเลมโคตรโหดเลยทุกคนดูดิแถมเหลือเลือดตั้งเยอะโอ้โหผมรู้สึกว่าโกเลมมันเก่งมากๆเลยนะทุกคนถ้าเราแบบเข้ามาเจอโกเลมแล้วสู้กับโกเลมนี่ผมรู้สึกว่าผมไม่มีทางที่จะชนะโกเลมได้เลยเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะสู้ไอ้ตัวเนี้ย10ตัวได้ทีเดียวอ่ะโอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคมาลองดูมา10ตัวลองดูดิเนี่ย10ตัวก็ดูดิใครจะชนะใครจะชนะใครชนะโอ้โกเลมชนะเหมือนเดิมอ่ะ <laughs> โอเค <laughs> โอเคเลยเดี๋ยว ทุกคนคิดว่ามีตัวไหนที่จะสู้กับโกเลมเทพเจ้าได้อีกไหมอ่ะทุกคนคิดว่าแบบมันจะมีตัวไหนที่แบบโหดกว่าโกเลมเทพเจ้าอีกไหมอ่ะถ้ามันมีนี่แบบจะเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเสกโกเลมมาอีกแล้วเราลองหรือยังอ่ะ20ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เดี๋ยวเราจะมาลอง15ตัวแล้วกันเผื่อโกเลมแบบมันจะสู้15ตัวได้พอดีอะไรแบบนี้ไงโอเคลองดูนะ15ตัวนะฮะทุกคนศูนย์ไปเลยลูกพ่อลุยเลย15ตัวต่อหนึ่งนะทุกคน15ตัวต่อหนึ่งมาดูกันว่าใครจะชนะ ผมรู้สึกว่าโกเลมเนี่ย <laughs> โอเคโกเลมชนะนะฮะทุกคนไม่ว่าจะกี่ตัวโกเลมก็ชนะโอ้โหเอ้ยไปทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองศึกสุดท้ายดูนะทุกคนทีนี้ผมจะเอาไอตัวปรสิตตัวยักษ์ตัวนี้นะครับทุกคนประมาณ500ตัวเช่นเคยนะฮะแล้วก็สู้กับโกเลมอีกประมาณ15ตัวพอแล้วเพราะว่าคือโกเลมมันเก่งเกินไปอ่ะเอาสัก15ตัวน่าจะ work แล้วทุกคนว่าเหมือนว่าโกเลมมันจะโกงเกินไปไงผมก็เลยเอาสัก15ตัวแล้วกันเดี๋ยวเราจะมาลองดูก่อนว่าโกเลม15ตัว vs ปรสิตเอเลี่ยนยักษ์นะครับว่าใครจะชนะนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองดูเดี๋ยวผมขอปุ๊บเสกก่อนแป๊บนึงนะฮะทุกคนนะโฮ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  ทุกคนดูข้างหลังนี่สิผมรู้สึกว่ามันจะเยอะกว่าเดิมอีกนะเนี่ยโอ้โหดูดิผมก็เสกไปเรื่อยๆนะทุกคนนะแบบผมรู้สึกว่ามันน่าจะถึงแบบประมาณ700ตัวเลยมั้งเนี่ยโอ้โคตรเยอะแล้วก็แหลกมากๆนะครับทุกคนนะแหลกกว่าเดิมเยอะเลยนะทุกคนดูดิโอ้แล้วตัวมันติดกันด้วยนะฮะทุกคนโอ้ยตอนนี้ก็เป็นศึกสุดท้ายแบบโอ้สุดท้ายจริงๆแล้วทุกคนนะเพราะว่าคือแบบโกเลมมี15ตัวนะฮะแล้วก็ปรสิตเอเลี่ยนยักษ์ตัวนี้นะฮะมีประมาณ700ตัวแล้วผมคิดว่านะ <laughs> มีเยอะมากๆเลยดูดิตัวแออัดกันมากๆเลยนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าฝั่งไหนจะชนะนะฮะทุกคนโอ้โหดูดิมาทุกคนสามารถทายกันได้นะทุกคนนะว่าฝั่งไหนจะชนะนะฮะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะมาดูศึกสุดท้ายนี้ละโอ้โหว่าฝั่งไหนจะชนะทุกคนก็ศึกครั้งนี้นะฮะทุกคนฝั่งไหนชนะก็แสดงว่าตัวนั้นเก่งนะทุกคนนะก็คือแบบโกเลมก็จะแบบนานๆทีจะออกมาหนึ่งตัวใช่ปะส่วนไอตัวปรสิตเอเลี่ยนตัวนี้นะฮะทุกคนมันจะชอบอยู่เป็นฝูงผมคิดว่าเนี่ย <laughs> ดูๆแล้วมันก็น่าจะชอบอยู่เป็นฝูงแหละโอเคปะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นศึกสุดท้ายกันดูนะฮะว่าฝั่งไหนจะชนะนะฮะทุกคนเรามาลองกันดูกันเลยศูนย์ไปเลยเอาแล้วเอาแล้วโอ้โหลุยแล้วลุยแล้วโอ้ยเอาว่ะเอาว่ะผมว่าโกเลมเอามันโดดอีกแล้วเนี่ยโอ้โห ถ้ามันโดดมันก็เสียเปรียบอะดิมันก็เหลือน้อยทุกคนดูดิมันจะโดดทำไมวะถามจริงโอ้ยเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะผมรู้สึกว่าโกเลมเสียเปรียบผมรู้สึกว่าโกเลมเสียเปรียบแล้วใช่ปะใช่ปะ โกเลมเสียเปรียบปะอุ้ยเดี๋ยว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 โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ดูดิตอนนี้โกเลมเหลืออยู่ประมาณ5ตัวนะครับส่วนเอเลี่ยนปรสิตก็โอ้โหดูดิเหลือหลายตัวอยู่นะแต่ผมว่าผมอยากจะเอามันมาสู้กันอะยังไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเสกกลางนี้ไว้5ตัวเลยแล้วกัน1 2 3 4 5โอเคแล้วก็ฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะฆ่าทิ้งแล้วกันทุกคน ก็คือตรงเดี๋ยวโอ้โหผมว่าโกเลมน่าจะชนะแหละ <laughs> ดูแล้วโกเลมเทพเจ้าของเราก็เหลืออยู่ประมาณ5ตัวนะครับจาก15ตัวนะฮะทุกคนสู้กับเอเลี่ยนปรสิตตัวยักษ์นะฮะทุกคนโอ้โหผมรู้สึกว่าไอตัวเนี้ยมันเก่งมากๆเลยเว้ยไอโกเลมเทพเจ้าของเราเนี่ย มันสามารถสู้กับสัตว์ร้ายได้หลายๆตัวได้นะทุกคน ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องขอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับทุกคนนะไว้เจอใหม่คลิปหน้านะฮะทุกคนผู้ชนะของเราก็นั่นก็คือโกเลมเทพเจ้านะทุกคนนะเป็นโกเลมที่โหดมากๆเลยนะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันไว้เจอใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ bye bye นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะทุกคนสำหรับวันนี้ bye bye